ต่อไปนะครับจะเริ่มต้นสร้างบนหมายละกันนะครับเผื่อคนไม่สนใจนะครับ ในการสร้างนะครับเราจะสร้างนะครับทีละมุมนะครับทีละมุมเราจะสร้างสองฟากนี้ก่อนนะครับมุมสองฟากนี้ วิธีการสร้างก็คือนะครับเราจะสร้างมุมไหนนะครับให้เราดูนะครับ เส้นที่เราใช้นะครับลากออกจากตัวแบ่งครึ่งเส้นของแต่ละมุมนะครับ อย่างเช่นนะครับต้องการจะสร้างตรงมุมนี้นะครับเราดูว่าแขนสองข้างมุมนี้นะครับมีการแบ่งครึ่งเส้นแล้วก็จุดนี้ก็จุดนี้ใช่ไหมครับ สองจุดนี้นะครับสองจุดนี้นะครับ เราลากชนกันตัดกันจุดไหนนะครับให้เราตั้งไว้ให้จุดนั้นนะครับแล้วกางรัศมีนะครับ ถึงเส้นนะครับถึงจุดแบ่งครึ่งเส้นนะครับทั้งสองข้างของมุมนั้นๆนะครับ เวลาเรานักศึกษาจะทำการขีดให้มันตรงกับจุดพอดีนะครับถ้าเกิดไม่ตรงก็ให้ขยับตรงจุดนี้ใหม่นะครับถ้าขยับตรงจุดจุดตรงปลายแหลมใหม่นะครับให้มันมันให้มันแบบชนพอดีทั้งสองข้าง นะครับเสร็จปุ๊บนะครับข้างบนตัวนี้ ก็ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันก็คือสังเกตดูนะครับว่าเส้นนะครับที่เป็น ส่วนประกอบของมุมเรานะครับสองเส้นนี้ ตัวแบ่งครึ่งมุมนะครับ แบ่งแบ่งครึ่งเส้นนะครับแบ่งครึ่งเส้นสองเส้นนี้ลากกันตัดกันให้จุดไหนให้จุดนั้นนะครับเป็นจุดในการตั้งวงเวียนนะครับ สองข้างนี้แล้วก็ดูจุดตัดที่ใกล้ที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็คือจุดตัดตรงนี้ใกล้ที่สุดนะครับแล้วก็ตั้งจุดนั้นนะครับ ก็ได้วงรีด้านบนเสร็จนะครับ ส่วนค่าตัวนี้ก็ทำคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็คือ ค่อยๆดูทีละมุมนะครับคุณจะสร้างมุมนี้ก่อนนะครับ ก็ดูสองจุดนี้นะครับ ลากตัดกันที่จุดไหนนะครับ จุดนั้นจุดตั้งวงเวียนนะครับ ตรงข้ามก็ทำเหมือนกันนะครับ สังเกตดูที่จุดตัดนะครับ สองข้างนี้ก็เอาจุดที่ตัดใกล้สุดนะครับ นะครับ ก็ได้วงวงวงรีนะครับ ในภาพสามมิตินะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เราก็สร้างเส้นนะครับ สร้างเส้นทะแยงมุมทั้งสองข้างนะครับ โดยใช้เส้น สิบห้า องศานี้นะครับ มาที่มุมทั้งสองข้างลากหากันนะครับ ตัวนี้ก็ลากหากัน นะครับ จะได้เส้นตัวนี้ขึ้นมานะครับ จุดตัดนี้ขึ้นมา ให้เราใช้จุดตัดตรงกลางนะครับ เป็นจุดตัดในการสร้างวงกลมนะครับ การนะครับถึง การนะครับให้เรากางรัศมีนะครับถึงผิวนะครับทั้งสี่ด้านนะครับ ให้มันสอดทั้งสี่ด้านจากนั้นจึงทำการนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมา แบบนี้นะครับ ก็ได้วงกลมนะครับ ด้านหน้าของรูปภาพออบลิกตรงนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนงานเราก็จบเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ